โอ้ตอนของข้าวเนาะ ตอน ที่เขาขายเขาบอกข้าวคือใส่ถุงต่างหากใส่เครื่องเองกอยแล้วก็ตักใส่ฟองโฟมแล้วก็น้ำตาลใส่ถุงน้อยๆแล้วแต่จะผสมกินเอานะ
อืม
ข้าวมันสดนี่ก็ ประหยัดบูดเนาะ
คันใส่งานำได้บ่แม่
ใส่ได้
ให้มันหอมๆ
บ่ได้ใส่งา
แม่นบ่
มันบ่มีงาเนาะ ข้านหาขัว
เอ๊ะเอองานี่เคยเห็นเขาเอาใส่กับน้ำตาลนี่หว่าแม่นบ่
นี่ใส่ในนี่ละนี่
แม่นบ่
แต่มาผสมเลยนะกูบ่มักล่ะ
อืม
กูยำแล้วมันเป็น
มัน
ข้าแขวกู
แม่นอยู่แต่ว่ามันคิวๆมัน
กูกับ มัน อันนั้นบ่มันแข็งยำไปมันเป็นกึบกับกึบกับนะ
ว่าธรรมดาแหละพอดีแล้ว ว่าแต่ธรรมดาใส่บักพร้าวพอดีแล้ว แต่ว่ามันขิวจั่งใดบ่รู้
เขามักเขาเฮ็ดขายเขาใส่เขาก็ใส่หูดกกู